สวัสดีสีชังค่ะ วันนี้อยู่ที่เกาะสีชังค่ะ มาเรือเที่ยวเจ็ดโมงเช้าอุ๊ยลมแรงมากๆ อากาศดีสุดๆ อาจจะถึงเป็นหวัดได้เลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวรอบเกาะกันนะคะ
มาออกสตาร์ทกันเลยจ้า นี่เช่ามอเตอร์ไซค์ก่อนนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเอง มาเกาะสีชังไม่มาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่มาไม่ถึงนะคะ นี่ขึ้นไปกันเลย พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น่ารักมากนะคะ คอยแนะนำค่ะว่าต้องไหว้ตรงไหนยังไงก่อนบ้าง นี่ มีรายละเอียดบอกอยู่ด้วยนะคะ ที่หลังธูปไป ไปไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะ เขาว่ากันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ใครอยากจะมาขออะไรอยากจะสมปรารถนาก็ ขอกันไปแบบจัดเต็มเลยค่ะ แต่นี่มานึกไม่ออกว่าจะขออะไรดี สักการะท่านนะคะ สาธุ ปิดทองสักหน่อย เราขึ้นไปดูวิวด้านบนกัน เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว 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 ที่นี่นะคะ เกาะสีชังเราต้องเน้นดูวิวค่ะ วิวสวยทุกมุมเมืองจริงๆ เอาล่ะ ได้เวลาไปต่อ ป้ายต่อไปแล้วนะคะ ป้ายต่อไปเราก็ยังคงไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่อยู่นะคะ เราจะไปกันที่ รอยพระพุทธบาทบนเขาจ้า นี่ถึงแล้ว ทางขึ้นเมื่อสักครู่ก็คือถ่ายมาสั้นๆ เพราะว่ากล้องสั่นไปหมดมันชันนะเธอ แต่พอขึ้นมาแล้วนะคะ วิวสวยคุ้มค่ามากๆ เรามากราบสักการะกันก่อนนะคะ ตีระฆังเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อย แล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดเหมือนร้อนแต่จริงๆก็คือลมแรงแล้วก็อากาศเย็นสบายเลยค่ะ โอ้โห เทควิวไปเต็มๆ จริงๆตะกี้ถ่ายภาพเยอะมากเลยนะคะ คลิปวิดีโอวิวตลอดสองข้างทางแต่ว่า มันเยอะไปอ่ะ <laughs> ก็เลยตัดๆออกบ้างนะจ๊ะ แต่ที่ตลกอันนี้ก็คือ เออ ใครจะยกคะพี่จ๋า ใครยกไหวเอ่ย มาถึงจุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์ของเกาะเลยค่ะ นี่โขดหินคือสวยมาก อันนี้ถ้าคนถ่ายภาพเก่งๆก็คือได้รูปประมาณร้อยช็อตได้นะคะ
สนุกสุดของการมาเที่ยวเกาะสีชังก็คือขี่มอเตอร์ไซค์รอบเกาะค่ะ นี่แวะทุกอ่าวจ้ะ แวะทุกอ่าวเข้าทุกวัด แล้วก็ร้านอาหารร้านกาแฟ เต็มที่ไปเลยจ้า สวยล่ะ
จุดชมวิวอะเนาะวิวก็ต้องเลิศต้องปังแบบนี้ล่ะค่ะ หิวแล้วก่อนจะขึ้นเรือกลับนะคะ เราแวะนี่เลยป้าหน่อยริมทาง ขอบอกว่าข้าวผัดปู คือที่สุดคือ the best มาต้องสั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ความชอบส่วนตัวจ้า เพิ่มคอเลสเตอรอลกันหน่อยมือไข่นึ่งมะนาว แล้วก็เช่นกันค่ะตำกุ้งสดอร่อยมาก ปิดท้ายค่ะ ไม่แวะไม่ได้นะจ๊ะ ร้านกาแฟจ้า ร้านน่ารักมากเลยนะคะ บ้านคุณทวดสีชังจ้ะนี่ ก็คือว่าอยากจะอยู่นานแต่เดี๋ยวตกเรือ
สุนทรีวะล่ะ
หนูจ๋าวิ่งจ้ะลูก เรือจะออกแล้วจ้า จบค่ะ ทริปค่ะ สามชั่วโมง ขึ้นเรือรอบ สิบเอ็ดโมงจ้ะ วิ่งหูดับตับไหม้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกับตั๊กก้าพาไป บ๊ายบาย